ผัดมาม่าทูน่าจ้า เรียบร้อย มากินด้วยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจ้าวันนี้กินข้าวกับยายจ๋าเนาะ มากินข้าวหลังบ้านนะคะ เหมือนฝนจะมาแต่ว่าเย็นชื่นใจอยากนั่งหลังบ้านเนาะ นี่เลยนะคะ วันนี้ผัดมาม่าเนาะ รสต้มยำนะคะ ใส่เครื่องมาม่าด้วยใส่ทูน่าแซ่บๆนะ กับย่าตั๊กแตนนะคะ รสชาติแซ่บเด้อ ทุบพริกใส่10 เม็ดนะ พร้อมพริก มาม่าเนาะ มาจ้า กินด้วยกันนะคะ เด็กเส้น เด็กเส้น ไม่ได้กินใส่ผัด ทูน่านานแล้วนะคะ เส้นไวๆเราเขาจะ ยายจ๋าสงสัยจะต้มนานนะ มากินด้วยกันนะคะ เปรี้ยวหอมนะคะ ชื่นใจเนาะ กินทูน่าด้วยนะคะ นี่ปาปริก้าของเราหลังบ้านเลยนะคะ มา มา รสจัดออกเปรี้ยว ไม่ได้ตัดน้ำตาล แซ่บอยู่แล้วเนาะ ต้มยำมาม่าของเรานะคะ มาด้วยค่ะทุกท่านเลยเนาะ ได้อะไรกินเย็นกันเนาะทางไทยนะคะ ยาตั๊กแตน วันนั้นยายจ๋าทอดไข่อร่อยนะคะ นี่ตัดทิ้งแบบชนิดที่ว่าเอามาสั้นๆกินได้หมดเลยนะคะ หนูจะไปเก็บอีกเนาะ จะหมดแล้ว เผ็ดอยู่นะคะ ผัดอย่างเงี้ยต้องมีให้เราผักกลับนะคะ ลมแรง หอมหอมทูน่านะคะ กระเทียมเจียว ยายจ๋าเป็นคนชอบกินผัก ผัดอะไรก็กินผักกลับนะคะ เนี่ยอันเนี้ย จะว่าเหมือนถั่ว ยอดถั่วลันเตาก็เหมือนนะคะ จะว่าเหมือนถั่วพู ก็นิดๆเนาะ มันๆ แต่ดอกนี่ เหมือนดอกแคบ้านเราเลยค่ะ ลาดปากแล้วนะคะ ชื่นใจ โอ้ย หลุดไม้หลุดมือนะคะ แซ่บจ้า หอม นานแล้วพูดถึงไม่ได้กินสปาเกตตี้ซอสทูน่านะคะ ไม่ทำให้สามีกินเลย เผ็ดกำลังดีนะคะ ไม่ถึงกับจี๊ด ออกข้างนอกในแมงวันนะคะ ส้มตำก็อยากกินเนาะ แต่อยากรอเพื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันนะคะ รอแม่อ้อย รอพี่ปองก่อนนะคะ ปาปริก้าหลังบ้าน สดกรอบนะคะ ผักที่เราปลูกเองหลังบ้านเนาะ รสชาติเขาเหมือนมะเขือเทศเนี่ย มันจะอร่อยสดเพราะเราเพิ่งเด็ดออกมาจากต้นนะ เปรียบเทียบกับซื้อที่ร้าน รสชาติมันจะผิดกันเลยนะคะ เพราะว่าของเรามันก็เรียกว่าธรรมชาติเนาะ ก็อย่างหญ้าตั๊กแตนนี้ก็เหมือนกันนะคะ ผักที่เก็บจากธรรมชาติ รสชาติมันหอมหวาน <laughs> ลุยมือแล้วนะคะ กินคนเดียวเนาะ ลูกชายก็กินข้าวกับไก่ไปแล้วนะคะ วันนี้อากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะมา มีลมหน่อยๆนะคะ ไม่ร้อน อร่อย มือตอนพริกนะคะ มามามา อุ้ย ฝนลงแล้ว รออีกนิด อันจะตกก็จะตกเอาเฉยๆแล้วเนี่ย โอ้ยพี่น้องจ๋า อะไรได้ยกหนี แล้วค่ะ ฝนตก โอเค ฝนตกแล้วฝนตกแล้วจะยกพาเข้าหนีเข้าข้างในนะคะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวไปกินต่อหลังบ้านเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรายยายจ๋าเนาะถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากกดเลิฟนะคะ เป็นกำลังใจให้จ๋าเพื่อ สร้างคลิปมาใหม่ถึงพี่น้องนะคะ ไปแล้วไปแล้วฝนตกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปกินต่อค่ะ